สวัสดีครับ Vogue Thailand 7 8 9 Because of you I shine สวัสดีครับพวกเรา BUS
สวัสดีครับคอปเปอร์ครับ
อลันครับ
ฮาร์ดครับ
จังทีครับ
เอเอครับ
จินวุคครับ
เน็กครับ
มาคริสครับ
และนี่ก็คือ 24 Favorites about BUS
Yeah, let's go.
จะมีพี่รันเดี๋ยวก็จะเรียกว่าน็อปแบบพี่น็อปพี่รัน
ไม่ค่อยมีพี่น็อปแหละไม่ค่อยมีพี่
ไม่ค่อยมีพี่น็อปก็จะมีพี่รันกับน็อปเลยครับผมส่วนพี่มาร์กเนี่ยจะบอกว่าก็พี่มาร์ค <laughs> พี่ขุนพี่ฮาร์ดพี่จินคุณคิมแล้วก็ไอ้ไทยแล้วก็เน็กไอ้ภู
ไอ้โตย
ไอ้โตยไอ้โตยแล้วก็คอปเปอร์ก็เรียกเปอร์เปอร์คอปเปอร์เปอร์เอก็เรียกว่าเอหรือว่าเอเอจังก็เรียกว่า ไอ้มุจังไอ้จุ๋งไอ้จังเนี่ยแล้วก็พีมเรียกไอ้พีมครับผมบางครั้งก็เรียกว่าไอ้แฮมเพราะว่ามันเคยเจ็บ hamstring ครับตอนนี้เพื่อนๆก็น่าจะเรียกผมว่าไส้ติ่ง
เรียกว่า
ไส้ติ่ง
พี่อรันก็ให้เบอร์เกอร์อะไรกันพี่มาร์คจะสิ่งที่เขาชอบกินน่าจะเป็นไอติมครับ mint choc ครับแบบว่าถ้าใครหยิบกินจากตู้เย็นก็จะพิมพ์มาในกลุ่มเลยใครเอาไปวะอะไรเงี้ยใช่พี่ขุนคือไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่แต่ว่าก็เห็นเขากินหลากหลายไม่ได้แบบกินอะไรย้ำตลอดพี่ฮาร์ดก็ดูจะชอบกินอาหารไทยกะเพราคุกแล้วกันให้กะเพราคุก พี่ฮาร์ดชอบกะเพราคุก ส่วนผมช่วงนี้ผมติดกะเพราคุกมากแบบตอนเช้าก็กินแล้วก็2วันที่แล้วก็กิน3วันที่แล้วก็กินผม4วันที่แล้วก็กินไอ้ผมพูดจริงนะเนี่ยแบบถ้าช่วงนี้คือกะเพราคุกครับไข่ดาวต้องเป็นไข่ดาวไทยนะครับไข่นี่ส่วนใหญ่จะชอบแบบว่าเห็นใครกินอะไรก็แบบกินตามอะไรอย่างงี้แล้วก็ขอชื่อร้านมาคนนี้สั่งเยอะด้วยครับปกติใช่ครับเน็กณัฐกิจนี่ ดูจะชอบกินแบบอะไรที่ไม่มีผักเคยไปอิซากายะเน็กก็ดูกินแบบทุกๆหลายๆอย่างในนั้นได้พุทธชัย ก็จริงๆกินข้าวคนนี้บ่อยมากให้ข้าวหน้าเนื้อก็ได้ครับต่อไป เปอร์
ครับผมเองครับ
เพราะเปอร์ผมไม่ค่อยรู้จัก
อะไรนะ
ล้อเล่นเปอร์เป็นคนกินเก่งมากอยู่แล้วเลือกอย่างหนึ่งให้เปอร์ยากมากแต่ว่ารู้สึกว่าเปอร์เป็นคนแบบว่ามีความรู้แน่นเกี่ยวกับข้าวมันไก่แบบว่าข้าวเป็นยังไง ใช่
ผมจัด rank มาอยู่ว่าผมชอบร้านไหนสุดไหนลองมา
ใช่เอก็แบบรู้สึกเคยกินอะไรด้วยกันบ่อยแต่ว่า ก็ดูจะแบบชอบเป็นคน explore การกินเหมือนกันผมว่าเอชอบกินทุกอย่างจังก็แบบ ค่อนข้างแบบว่าหาสั่งร้านใหม่ๆเยอะเหมือนกันผมให้จังอันนี้แล้วกัน rib eye ใช่ช่วงนี้เขาบึกนะฮะเอาจริงตอนนี้ซ่อนรูปอยู่แต่ว่า เดี๋ยววันหนึ่งถ้ามีโอกาสผมว่าทุกคนตกใจแน่ๆครับสุดท้ายมังโน่เขาชอบไข่เจียวหมูสับก็ได้เพราะเห็นไปปารีสยังกินไข่เจียวหมูสับอยู่เลยครับใช่
เริ่มจากคุณพัสวีนะครับผมคิดว่าน่าจะเป็น ถ่ายรูปครับ
Yes sir.
ส่วนมาร์คคริสนะครับผมว่างานอดิเรกของเขาเนี่ยคือการ นอนนะผมว่า <laughs> character เขาชัดพี่ขุนนะครับผมว่างานอดิเรกเขาคือการ นั่งดูอะไรในคอมไม่ก็เล่นเกมอะไรสักอย่างแบบเล่น
Nintendo
เล่น Nintendo อะไรเงี้ยคนต่อไปพี่ฮาร์ดนะครับผมคิดว่าคือการเล่นบาสครับจินวุคคิมนะครับ งานอดิเรกของเขาเนี่ยชอบเข้าฟิตเนสครับเข้าเช้าเช้ากลางคืนครับเข้าตลอดครับผมคุณไทยชานนท์นะครับงานอดิเรกของเขาก็คือ เรียนหนังสือครับ ใช่เขาชอบเรียนมากคือเขาเรียนตลอดเวลาจริงๆครับผมคนต่อไปนะครับพี่เน็กนะครับณัฐกิจผมว่างานอดิเรกเขาก็น่าจะมี2อย่างเป็นการวาดรูปไม่ก็การ อะไรเกี่ยวกับภาษาญี่ปุ่นที่เขาจะต้องแบบเขาอาจจะชอบเรียนภาษาญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ยต่อไปครับพุทธชัยนะครับออกไปเที่ยวครับแล้วก็คนต่อไปก็คือผมเองนะครับคอปเปอร์นะครับผมว่างานอดิเรกผมเนี่ยคือการ ช่วงนี้ผมว่าผมดูซีรีส์เยอะแล้วก็ผมเข้าฟิตเนสบ่อยครับ
The Flash
ใช่ The Flash ครับผมติดซีรีส์เรื่องนี้มากครับต่อไปนะครับก็คือ AA นะครับการทำเพลงแล้วก็การถ่ายรูปของ AA นะครับแล้วก็ต่อไปก็คือของจังทีนะครับก็เป็นการเตะบอลแล้วก็ถ่าย TikTok เต้นอะไรเงี้ยเขาจะชอบผมว่าทีมวัสสุเนี่ยผมว่า งานอดิเรกเขาคือการแต่งเพลงครับ เพราะว่าช่วงนี้เขาส่งเพลงมาให้ฟังบ่อยมากเป็นแบบเพลงแบบ draft ที่เขาแต่งมาอย่างเงี้ย
จริงเหรอหมายถึงเขาห้ามเองเหรอ
ใช่เขาแต่งเนื้อมาก็ส่งมาแล้วก็ unsend ส่งมา unsend
หรือบางที
no ดนตรีฮะ
no ดนตรี
หรือบางทีแบบเจอกันเงี้ยก็แบบเฮ้ยฟังฟังฟังหน่อย
ประมาณนี้ครับ
น็อบบี้นะน็อบบี้ เป็น I love my friends มาร์คคริสเหรอชอบถามว่า ต่อไปทำอะไรนะ
พี่
ขุนพลเหรอ
ขุนมันพูด
เอาจริงวันวันพูดมา
ชอบพูดว่าแบบ หลอหลอ
ตรงนี้พี่
จริงเหรอ
จินชอบพูดว่าอะไรนะ ที่แบบ อะไรนะแบบว่าอะไรนะ
เรื่องอย่างที่เขาชอบพูดมากตอนสัมภาษณ์คือชีวิตประจำ
ชีวิตประจำ อะไรนะชีวิตประจำ
ชีวิตประจำผม
ชีวิตประจำผมชอบแบบเล่นกีฬาอะไรนะไทย
หนักมากพี่
หนักมาก
หนัก
คนนี้คือบ่นทุกปัญหาในชีวิตที่เข้ามาในเสี้ยววินาทีครับ เน็ก พูด
ผมว่า
ผมว่า
อันนี้คือแบบนี่คือเน็กมาก
ผมว่า
ผมว่า
คุณไม่แทนชื่อตัวเองเลย
ผมไม่เคยผมไม่แบบผมไม่แทนกับคนอื่นว่าแบบเน็กว่าอะไรอย่างเงี้ยผมอะแทนเน็กกับแม่อย่างเดียว
คนที่แทนตัวเองบ่อยที่สุดคือฮาร์ด
ชอบ
ฮาร์ดว่าอะไรเงี้ย
ใช่
พุทธชัย พุทธชัย
เอาหมายเลยไม่รู้แล้วมีท่าแบบ
เดชา
วัฒน์
เฮ้ยเดี๋ยวขอให้ภูมีคำหนึ่ง
อะไร
เปอร์ครับไอเปอร์
เปอร์ คิดเลยไม่ออกต่อเปอร์ เปอร์เขาไปเปอร์
เอ
เดชวัฒน์อชิรกร
bro
bro
แต่ bro ผมว่า bro ผมได้ยิน bro
นี่พูดโยโย
โย
จังทีเดี๋ยว
อ๋อใช่เดี๋ยว
แต่แบบว่าแบบว่า
โอ้โอ้โอ้ด้วย มันจะดีจริงป่ะวะ
พิมพ์วสุพิมพ์ว่าแบบ หมายความว่า
หมายความว่า
แล้วต้องมีมือ
มันต้องมี
แล้ว
หมายความว่า
จะมีสำเนียงอ่ะหมายความว่า
หมายความว่า
หมายความว่าเปอร์ก็มีนะเอาจริง
เปอร์ลองคิดของเปอร์
เปอร์อาจจะชอบมีสถานการณ์ที่ต้องแบบแก้ตัวบ่อยอะไร
อุ้ย
อุ้ยก็ได้
อุ้ยมีป่ะเวลาสมมติว่าสมมติพูดไปอะไรไปแล้วแบบเหมือนมีคนว่าแบบมันไม่ใช่อุ้ยก็
แต่เป็นอุ้ยที่แบบน่ารักหน่อย
ใช่ใช่อุ้ยที่น่ารัก
ของพี่ฮาร์ด
ฮาร์ดไงฮาร์ด
ชื่อตัวเอง
ฮาร์ดว่าฮาร์ดว่า
ฮาร์ดว่าฮาร์ด
ใช่
ฮาร์ด
บัสท่า pose หลายๆคนคืออย่างงี้
มีสองท่ามีนี้กับอันนี้
พิมพ์นี่น่าจะเขากอดอกใช่เขากอดอก
นี่ผมนึกจังออกจังนี้
ใช่จังนี่จังอันเนี้ยจังท่านี้เลย
ท่านักบอล
ดูดปากเลย
เอ
กระเป๋า
เอก
นิ่ง
นิ่ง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 สองนิ้วเออเออย่างงี้เอจะเป็นสองนิ้วแบบคิ้วๆหน่อยเปอร์นี่
ยิ้มมุมปาก
ยิ้ม
ยิ้มมุมปาก
แล้วก็แบบหันข้างแล้วก็แบบ
หันข้างโชว์จอลาย
ใช่ภู
ยิ้มแบบยิ้มกวนๆยิ้มโตย
ยิ้มโต
เขาเรียกว่ายิ้มโตย
ยิ้มโตย
กับรู้สึกว่าภูแบบมันภูชอบถ่ายหน้าตรงหน้าก็จะแบบ
อันนี้ชัดมากคือเป็นสองนิ้วแต่เป็นสองนิ้วอย่างเงี้ย
ต้องมาปิดหน้า
ทำอะไรก็ได้
ปิดหน้า
อย่างนี้ยังไงอย่างนี้ที่แบบสมมติใต้ตาผมดำเงี้ยผมอุ้ยเอามาบังใต้ตาหรือแบบอุ้ยหัวตรงนี้ยุ่งบังผมยุ่ง
ไทยแลนด์
ไทยแลนด์นี่ร้อนในถ้าร้อนใน
ร้อนในยิ้มแบบปากเบะ
แล้วถ้าทำหน้ากวน
คิมจินวุก
โจ
ยิ้มแบบคิมจินวุกยิ้มกุ้งกิมแบบคิมจินวุก
ทำไมยังไง
คุณลองยิ้มแบบไม่เห็นฟันดู
ยิ้มไม่เห็นฟันนึกออกเลย
เดี๋ยวนี้เต้นแล้วถ้าสมมติเต้นท่าแบบรู้สึกว่าเต้นไม่เอ๊ะทำไมท่านี้เต้นไม่ได้ก็จะโทษกล้าม
ติดกล้ามติดกล้ามติดกล้าม
อ่ะต่อไปครับ
ต่อไปนี่คือฮาร์ด
ฮาร์ดชูฮาร์ดจะมีความแบบเหมือนยิ้มแบบหัวเราะนิดนึงมองภาพนี้แล้วแบบยิ้มที่แบบ
ตาหยีตาหยีตาหยี
ที่แบบว่า
แล้วก็ยิ้มแบบอย่างแบบ
ยิ้มปลากระพง
ยิ้มปลากระพงแล้วก็มูจุ KP
แอค
แอคอะไรก็ได้แอค
หน้าตรงหน้าตรงก้มหน้านิดนึง
โชว์สันกราม
มือแต่จะมีแบบ
ปากจูนิดนึง
สมมติอันนี้คือถ่ายจริงๆนะถ่ายโพสจริงๆแบบว่าอันนี้โชว์ก่อน
แต่แล้วสมมติถ่ายแบบมันจะแบบชอบแบบ
หันข้างไว้ก่อนแล้วก็
ปาก
เอียงไปนิดเดียวเพื่อที่จะ
ต้องทำไงวะ
หรือแบบบางทีตัวต้องหันฝั่งตรงข้ามกับหน้า แต่ว่าหันหน้ามา
มาร์กเหรอ
ยิ้ม
มายิ้ม
มี
ปกติเลย
มือมีไม้
ผมว่าผม basic มากผมว่าผมแบบ กับเนี่ย
ใช่
อลันเนาะ
พี่หลันนี่จะชอบมีท่าแบบ
อลันท่า advance อะ
อะไรแบบแล้วก็ขาแบบ
ดูมาเยอะดูมาเยอะท่าแบบคนดูมาเยอะ
ดูมาเยอะ
แต่คุณชอบทำแบบมือแบบนี้ เออเนี่ยอะไร
ท่านี้เห็นบ่อยมาก
ท่าเนี้ย
แล้วก็รอยยิ้มเนี่ยเห็นบ่อยมาก
ผมเคยคุยกับแม่ไว้ว่า สมมติไปออกงานหรือแบบหรือคอนเสิร์ตอะไรถ้าเห็นแม่ผมจะทำอย่างนี้แต่ว่าอันนี้แปลว่าแบบเอ้ยเห็นนะ
โอ้ยเวลาผมเจอแม่ผมทำงี้บ้างสวัสดีแม่
พี่รันรู้สึกว่าแบบถ้าภาพที่ชัดที่สุดเลยคือเห็นแบบความ techwear เหมือนผ้าไนลอนอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ tech แบบ
ใช่
เทคโนโลยีเป็น space นะ
แบบเทคโนโลยีอะไรอย่างงี้ใช่กระเป๋าเยอะๆแล้วก็คนต่อไปพี่มาร์ครู้สึกว่ามีความแบบว่า old money นิดหนึ่ง
Pinterest boy
ใช่ Pinterest boy แบบว่า IG ก็จะแบบ taste ดีอะไรอย่างงี้ครับพี่ขุนมีแบบเสื้อตัวหนึ่งที่แบบนึกถึงพี่ขุนเราต้องนึกถึงเลยคือแบบเสื้อหนังเป็นแบบว่าเสื้อกล้ามตัวในแล้วก็เสื้อหนัง
น้ำตาล
สีน้ำตาล
กับไม่ก็เสื้อยีนเสื้อยีนชุดยีนชุด
ใช่
ความแบบความวินเทจพี่ขุน
ใช่ใช่ขุนเป็นวินเทจ
ใช่ใช่ไปเดินสายทีไรคือใส่เสื้ออย่างนี้ตลอดต่อไป
คนนี้ครับ
พี่ฮาร์ดสไตล์การแต่งตัวที่หลากหลายอยู่
เออผมแต่งไป
แล้วถ้ามีเสื้อตัวหนึ่งเลยที่แบบเห็นพี่ฮาร์ดเรานึกถึงตลอดคือเสื้อแบบว่าเสื้อดำแล้วก็กางเกงสีชมพู
แล้วก็รองเท้า Timberland
แต่ Timberland ที่ใส่บ่อยจริง
แล้วก็ไนกี้สี Timberland
ไนกี้สีน้ำตาล
สีแทนสีแทน
พี่จินมีความแบบว่าเสื้อ basic เสื้อ basic แต่ว่าก็มีสไตล์ของตัวเองแบบว่ามีความ basic แต่ว่ามีความชอบใส่เสื้อสว่างๆหน่อย
ใช่
สีสว่างสว่าง
เออโทนสว่างตลอด
ไม่ค่อยชอบใส่โทน
ไทชานนท์
พี่ไฮอ๋อพี่ไฮลายสกอตลายสกอตไม่ก็สตูซี่ครับ
แล้วก็หมวกครับต้องมีหมวก
มีหมวกใช่หมวกแบบว่าหมวกสีแบบจะสีแปลกๆหน่อยสีฟ้าสีอะไรเงี้ยพี่เน็กแบบว่าชอบมีอะไรเยอะๆบนตัวแต่ต้องมีแหวนเยอะๆต้องมีสร้อยต้องมี chain อะไรเงี้ยเยอะ
เราว่าเน็กมีความแบบกอธิกนิดนึง
ใช่มีความกราฟิกพุทธชัยนี่
มินิมอล
มีความแบบว่าติดแบรนด์
เปอร์ skinny jeans
ใช่มีช่วงหนึ่งชอบใส่แบบ skinny jeans กางเกงขาเดฟอะไรอย่างงี้แล้วก็
Converse รองเท้า Converse สี
สีเขียวสีเขียว
ไม่
สีเขียวที่ผมไปรับ
ทำมาเอง
ผมจำได้เห็นนั้นแล้วผมไปรับแทนคุณ
แล้วก็เปิดถ้าแบบว่าเป็นงานจริงจังหน่อยจะชอบเป็นแบบว่าเสื้อยืดแล้วก็มีเสื้อตัวนอกอีกตัวหนึ่งต่อไป
เอครับให้เพื่อนช่วยคิดให้เพื่อนช่วยคิด
เอนี่จะ clean clean
แต่
เรียบง่ายข้างหลัง
clean
อ๋อ
ฟ้าอ่อนอะไร
แต่งตัวเหมือนหนุ่มจีน
วันก่อนไปถ่ายรูปกับเอใช่ไหมเอบอกว่าเอชอบแต่งตัว low-key ไม่อยากแบบไม่ได้ stand out มาก
ให้ดูกลืนกับสังคมต่อไป
ผมเรายืนข้างกันครับผม
อ๋อจังทีนี่ก็มีความเท่ยังไงก็ต้องเท่ต้องดำต้องอะไรอย่างเงี้ย
ยังไงก็ต้องเท่
ใช่
จะมีความแต่งแบบ baggy jeans แล้วเป็นเชิ้ต crop หน่อย
ถ้าลุกห้องซ้อมก็จะเป็นแบบโหลดต่ำชอบใส่โหลดต่ำ
ชอบโชว์เกงในชอบใส่เกงใน
โชว์ขอบโชว์ขอบมันต้องไม่งั้นมันไม่ street
หมวกจะหมวกแบบใส่อย่างนี้ได้นะปิดก็นี่ก็ได้
พี่มสุนะครับพี่มสุก็
เสื้อกล้ามเสื้อกล้ามชัดที่สุดคือเสื้อกล้าม
นี่เสื้อกล้ามเป็นเกงยีนแล้วก็ค่อยมีอะไรข้างบนเดี๋ยวค่อยแล้วแต่วันแต่ว่าเหมือนแบบจับอันนี้ใส่ไว้ทุกวันแล้วข้างบนค่อยเปลี่ยน
เปลี่ยนแจ็คเก็ตเอา
เสื้อกล้ามเป็นเกงยีนแล้วก็
และสร้อยบูการี
จับ พี่รันดูเป็นคนชอบโทนที่แบบไม่สว่างแต่ก็จะไม่หม่นเกินไปแบบอยู่แบบจริงแดงๆน้ำตาลหรืออะไรแบบโทนนั้นผมสำหรับผมนะอาจจะเป็นเพราะหัวเขาสีแดงด้วยตอนนี้มาเลยแบบส่งเสริมเข้าไปใหญ่
ช่วงนี้เริ่มชอบสียีนสีน้ำเงิน
พี่มาร์กเหรอเป็นสี pastel earth tone
ชอบสีฟ้าอ่อน แล้วก็ชอบแล้วก็ชอบแบบเบจ แต่แล้วก็ชอบแบบน้ำตาล
ผมชอบเทาด้วยป่ะ
ชอบสีเทาด้วย
ขุนพลโหผมไม่รู้เขาจริงๆเลยว่ะ แต่ก่อนเขียวเยอะมากแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเขียวพี่ฮาร์ดเหรอชมพูไหม ดูเป็นชมพูชมพูดำดำทิมจินวุก
จินชอบ
พี่จินชอบสี
ขาว
ไม่ จินชอบสีฟ้าปะ
ดูชอบ
ฟ้าขาวฟ้าขาวเหลืองสว่างสว่างหน่อย
ถ้าสีอันดับหนึ่งในใจคือชัดเจนมากคือสี blue ครับ
เชียนนท์พี่ไทยดูเป็น
สีลุ้งอ่ะ
ดูเป็นหลากสีดูแบบ
ดูเป็นสีรุ้ง
เห็นเลือกอะไรก็ไม่เห็นจะเลือกสีเดิมอ่ะก็เลือกเปลี่ยนไปเรื่อยๆเลือกไปก่อนเลือกไปก่อนไม่ชอบค่อยบ่นทีหลังอ่ะก็เลยไม่รู้ว่าเขาชอบสีอะไรครับแต่คิดว่าสีเหลือง
ต่อไปครับคนนี้ครับที่เขาบอกว่าเดาไม่ได้
คุณต้องมาแบบแปลกๆอ่ะไม่ปกติอ่ะ
เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดเวลามีคนถามผมจะบอกว่าผมอะผมชอบทุกสีแล้วแต่ว่าอารมณ์ตอนนั้นผมแบบชอบสีอะไร
ภูทชัย
ภูก็ชอบชมพู
แต่เป็นชมพูคนละเฉดกับพี่ฮาร์ด
ใช่ภูคือชมพูอ่อนๆเลย
เปอร์
อันนี้ง่ายมากจริงๆผมชอบดำแดงชมพู
ดูแบบ
แต่สีแดงอะชอบมาตั้งแต่เด็กแต่โตมาเริ่มชอบสีดำ สักพักโตมาอีกเริ่มชอบสีชมพู
เอน่าจะ
สีฟ้าอ่อน
ดูเป็นสีฟ้าอ่อน
ดูชอบสีฟ้า
ฟ้าอ่อนขาว
ฟ้าอ่อนน้ำเงินขาว ผมเหรอครับ ผมว่าผมชอบสีดำกับ แดงแบบเข้มๆหน่อยสุดท้ายครับพีมวสุ
วาซู
ผมว่าพีมน่าจะเป็นแบบเทาๆดำๆเงิน
พอพีมเพิ่ง เขาแบบเพิ่งได้ไปญี่ปุ่นครั้งแรกแล้วก็เพิ่งได้ไปแบบยุโรปครั้งแรกเลยผมรู้สึกว่าเขาเริ่มอยากจะ explore มากขึ้นแต่ว่าในเชิงที่เป็น feel แบบอาจจะสงบสงบธรรมชาติหน่อยอะไรอย่างงี้อ่ะจัง รู้สึกจังไปที่ไหนก็ได้ที่มันแบบมีความแบบ drip อะเราต้องเกาหลีไม่ก็ญี่ปุ่น
ที่ไหนก็ได้ที่เย็น
ใช่ คือผมไปที่ไหนก็ได้เลยขอแค่ที่นั่นเย็นครับ
ต่อไปครับ A ครับ A ก็ญี่ปุ่นจะ10 รอบยังเนี่ย
น่าจะไม่ถึงน่าจะ5
Enjoy culture ของญี่ปุ่นอยู่แล้ว Copper America
ถ้าจริงผมก็จะตอบบ้านแหละแต่ว่า
Golden State
มันเขาเรียกว่าอะไรนะมัน ผมอยากไปดูบาสที่อเมริกาแล้วก็แค่นั้นเลยครับอยากไปดู NBA สักครั้งในชีวิต
ภู
ใช่
โตย
ตอนนี้มันน่าจะอยากไป ดูไบ กับอียิปต์อะไรเงี้ย
ก็ดูน่าสนใจ ก็ตามนั้นเลยครับเพราะว่าผมคิดไม่ออกจริงๆคนนี้ต่อไปเน็กเบื่อญี่ปุ่นยังเน็ก
ผมไปได้ทุกที่นะ
เน็กไปได้ทุกที่แต่เราอยากคิดว่าเน็กช่วงนี้น่าจะเหมาะกับพาเน็กไปจีนดีกว่า ต่อไปแล้วก็ไทยนะครับไทยแลนด์อยู่ไทยเถอะอยากให้เขาแบบอยู่นิ่งๆบ้าง
อยากไปเที่ยวไหนอยากไปมอเกษตรครับอยากไปมอเกษตร
ผมปิดเทอมแล้วแต่ผมก็ยังอยากเรียนอยู่
อยากไปเรียนพิเศษ
ไทยเสร็จแล้วก็เป็นคิมจินวุกนะครับคือล่าสุดอ่ะจินไม่ได้กลับบ้าน
ใช่
เพราะฉะนั้นผมว่าคุณกลับบ้านได้แล้วที่บ้านคิดถึงแล้วจินส่วนคนนี้ก็เพิ่งกลับบ้านไปนะครับไม่เป็นไรไม่ต้องกลับบ้าน
อ้าวแล้วผมไปไหน
หายไปนี่ดีกว่าอัมเบซอน
ทำไมอ่ะ
อย่าให้ <laughs> ล่องแก่งเลยไหม
อีทปีรัน
อาจจะเจองูอนาคอนดาอะไรเงี้ย
ไม่แต่อยากเห็นจริงๆนะหมายถึงว่าอยากไปอยู่กับมันสักแป๊บ
แต่ว่าไม่อยากโดนอะ
สักแป๊บสักแป๊บอ่ะคุณพล
อยู่ในห้องไหม
อยู่ในห้อง คุณอยู่ในห้อง ผมว่าคุณน่าจะ enjoy กับการแบบว่าได้นั่งเล่น Nintendo Switch ต่อ
เฮ้ยแต่ว่าล่าสุดที่เขาไปญี่ปุ่นกับครอบครัวเขาบอกเขาชอบนะ
มาร์คคริสคุณต้องแบบติด glam อะเดิน duty free สนามบินก็แบบช็อปสร้อยอะไรเงี้ย ไปอิตาลีไปช็อปส่วนผมคิดไม่ออก
อยากไปดู Stray Kids
เออผมขอไปดูคอนให้จบได้ไหมล่าสุดผมไปคอน Stray Kids ที่ประเทศไทยนะครับ ผมนั่งวินไปทัน 4 เพลงสุดท้าย หน้าเต็มมาจากงานครับ ไปประเทศไหนก็ได้ที่อยากไปดูคอนให้จบสักครั้งของ Stray Kids
ก็น่าจะแบบ happy แล้วป่ะ
happy แล้ว happy แล้ว 5 6 7 8 เจฟซาเตอร์
Solo Leveling ครับ ดูจบแล้วรู้สึกว่าสนุกดี
ลาโทนี่ครับ
ออกกำลังครับ ไปวิ่งก็ได้หรือว่าห้ามอยู่คนเดียวจะไปต้องไปเจอแบบผู้คนหมายถึงว่าให้บรรยากาศรอบๆมันมีเสียงรบกวนเยอะๆให้มันแบบมันไม่เงียบครับ
น้องสาวครับ
โอ้น่าสนใจ
Work smarter not harder.
ตอนเด็กอยากเป็นสไปเดอร์แมนโตมาอยากเป็น The Flash
อยากเป็นหมดเลยครับฮีโร่ครับ แต่ถ้าเป็นแบบสิ่งที่อยากเป็นแบบที่มันเป็นจริงได้นะ ผมว่าผมอยากเป็นพระเอกครับ
น่าจะเป็นเพลง Name ของ Justin Bieber มันไม่ค่อยส่งอีโมจิครับ มันจะเริ่มด้วยคำว่าเพื่อน
เพื่อน
มีใครตอบอะไรบ้างไหม
ๆไม่ พอเพื่อนไม่ตอบนี่จะแท็กจะกด
at all
at all
เข้าไปกับทุกคนเลยครับผม เอาจริงหนึ่งปัญหาหนึ่งคือผมไม่ค่อยออกไปเที่ยวไหนสองคือถึงผมออกไปเที่ยวผมไม่ค่อยออกไปเที่ยวกับ BUS เท่าไหร่เพราะว่า BUS แบบว่าค่อนข้างไม่ว่างกัน เวลาออกไปไหนเนี่ยจะแบบจะมีความเกรงใจเพื่อนนิดนึงแต่ถ้าเกิดแบบบังเอิญไปด้วยกันบ่อยสุดก็น่าจะเป็นพี่รันครับผม
บังเอิญเหรอบังเอิญบังเอิญไปด้วยกันเหรอ
มันถูกบังคับอ่ะ
I'm gonna go with Boss in the Building.
Yeah.
ค่อนข้างรู้สึกว่าเห็นถึงความเติบโตของ BUS เหมือนแค่ฟังเพลงนี้มันเล่าเรื่องถึง1ปีที่ผ่านมาของพวกเราก็เลือกเพลงนี้ครับ
ถ้าย้อนกลับไปดูรู้สึกว่า stage ที่แบบรู้สึกเราทำได้ดีแล้วก็เหมือนแบบว่ากลับไปดูแล้วรู้สึกภูมิใจในตัววงคือ AA ครับ
A A ชอบ A A A
ใช่
เราสนิทกันอะทำอะไรหลายอย่างจนกลายเป็นก้อนเดียวกัน รู้ใจซึ่งกันและกันเหมือนว่าอยู่แล้ว 12 คนมันไม่เหงาแน่ครับ
มันสนุกตรงที่มันมีหลายความคิดเห็นในการทำงาน พอเราทำงานกันเป็นกลุ่มอะไรเงี้ยยิ่งคน 12 คนอะไรเงี้ยก็จะมีหลากหลายความคิดเห็น มีหลากหลายมุมมองที่แบบว่า เอ้ย อันนี้ก็อาจจะดีเห็นไม่ตรงกันบ้างเห็นตรงกันบ้างอะไรเงี้ยก็แบบได้แชร์กันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออเป็นการทำงานที่หลากหลายดีครับ ยกขึ้นมาไม่พอจะถ่าย MV อ่ะ
แค่เราแค่อยากทำให้งานมันออกมาดีที่สุด
เอาหน่อย BUS เอาหน่อย BUS
ฟังอย่างนั้นแหละครับ
เอาหน่อย BUS เอาหน่อย BUS
คือชอบเตือนแหละครับเตือน
ชอบเตือนชอบเตือนชอบเตือน
เขาเก่งเลยเรื่องนี้เรื่องนี้คุณ
เหมาะมากอ่ะ
จริงๆผมก็จะบอกว่าแบบผมชอบบอกรัก ผมชอบเล่นมุกเสี่ยวอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบก็แบบชอบเล่นกับแฟนคลับ แล้วก็ชอบพูดว่าแบบว่า สมมุติบอกแฟนเราเป็นแฟนเราก็แบบไม่ต้องให้ผมเป็นที่หนึ่งก็ได้ครับ ให้ผมเป็นกิ๊กคุณก็พอ
จบแล้ว
และนี่ก็คือ 24 Favorites ของพวกเรา BUS ครับผม
Yeah.
จุดเริ่มต้นของมันมาจากคำว่า boss in the building เนี่ยครับ คือต้องบอกกันว่าเราได้ร่วมงานกับคุณโอลิฟเป็นชาวอังกฤษก็เขาเป็น top liner ของเราแล้วเหมือนกับว่าเขาเป็นแบบพูดคำนี้ขึ้นมาเสนอคำนี้ขึ้นมา boss in the building แล้วหลังจากนั้นเราก็ค่อยคิดไอเดียต่อแตกแยกจากคำคำนั้น เหมือนกับเราคิดว่าแบบเออ boss in the building แบบ boss เข้ามาในตึกแล้วก็เหมือนกับว่าการกลับมาของ BUS เนี่ยมันกลับมาแล้ว คือเปรียบอาจจะเปรียบเสมือนกับว่า boss is bus and building is this การ comeback วงการอะไรอย่างนี้ประมาณนี้มั้ง
ก็ฝากเพลง Boss in the Building ด้วยนะครับ ของพวกเรา BUS สามารถฟังได้ทุก streaming platform เลยนะครับ แล้วก็สามารถรับชม MV ได้ที่ YouTube Tada Labels นะครับ
ฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
Boss is in the building, the boss is in the building, yeah.